สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีมินิซีรีส์แนวรักโรแมนติกกับเรื่อง The Universe's Star เรื่องราวของนักร้องหนุ่มที่แสนเย็นชา เขาได้พบกับยมทูตสาวที่คอยช่วยเหลือให้เขารอดพ้นจากความตาย แต่มันกลับทำให้หัวใจที่ด้านชาของเขาเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น เราไปชมสปอยตอนที่ หนึ่งถึงสาม กันก่อนเลยค่ะ สาวน้อยวัย สิบเก้า ปี เธอเสียบหูฟังเพลงก่อนออกจากบ้านไป แต่เธอก็ดันถูกรถชนเข้าอย่างจัง จนร่างแผ่หลาไปกับพื้น ในมือยังถือบัตรเข้าสวนสนุก และเธอก็ยังฟังเพลงโปรดของอูจู นักร้องในดวงใจ และยังได้เห็นหน้าเขาครั้งสุดท้าย ก่อนจะสิ้นลมหายใจไป จนวันเวลาผ่านไปเจ็ดปี เธอได้กลายเป็นยมทูตสาว แล้ววันนี้เธอก็เตรียมตัวออกไปพร้อมกับความสดใส โดยมีหมาน้อยแสนน่ารักไปส่งเธอที่หน้าบ้านระหว่างนั้นก็มีรถพยาบาลผ่านเธอไป เธอรีบตามไปที่โรงพยาบาลทันที เพื่อทำหน้าที่รับดวงวิญญาณ แต่เธอก็ต้องไปรับดวงวิญญาณของเด็กหญิง และมีคุณหมอสาวสวยที่พยายามยื้อชีวิตเธออยู่ แล้วเวลาของเด็กหญิงก็หมดลง ดวงวิญญาณมาจับมือยมทูต พร้อมที่จะไปด้วยกัน แต่ยมทูตสาวสะบัดทิ้งและช่วยชีวิตให้เด็กฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ขณะนั้นเอง อูจูพระเอกของเรื่องก็เตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกในรอบเจ็ดปีเขาก็ดูประหม่าไม่น้อย แต่พอขึ้นเวทีไป แฟนคลับก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เขาร้องเพลง เล่นเปียโนอย่างไพเราะ และถ่ายทอดออกทีวี ซึ่งหมอสาวสวยก็มองเขาอย่างภาคภูมิใจ และยมทูตสาวก็ได้ดูเขาผ่านทีวีด้วยเช่นกัน ระหว่างที่กำลังนั่งล้อมวง กินจาจังเมียน พร้อมกับพรรคพวก แต่หัวหน้ายมทูตก็พูดออกมาว่า รู้ข่าวแล้วหรือยัง ว่าเบื้องบนระดับ วี ไอ พี จะมาเอาตัวพระเอกไปก่อนสิ้นปีนี้นางเอกที่ได้ฟังก็ถึงกับปากค้างที่จะมาเอาสุดที่รักของเธอไป แต่ยมทูตคนอื่นๆก็ไม่เข้าใจว่าพระเอกจะรีบขึ้นไปทำไมในเมื่อเขาก็มีชีวิตที่ดี แต่หัวหน้าก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของพวกคนดังอยู่แล้วที่จะต้องจากไปก่อนวัยอันควร แล้วก็ยื่นมือโชว์สมาร์ทวอชของเล่นอันใหม่ที่เป็นทั้ง จี พี เอส จับสัญญาณได้ทั้งคนและวิญญาณ นางเอกก็รู้สึกเสียใจที่คนรักของเธอจะต้องตายไป หลังจากนั้นนางเอกก็มีนัดกับเพื่อนผีสาวที่ชื่นชอบพระเอกด้วยเหมือนกัน พวกเธอไปดูพระเอกถ่ายทำรายการ นางเอกก็บอกกับเพื่อนผีว่าพระเอกมีชะตาที่จะต้องตายแล้ว ทั้งคู่ต่างไม่อยากจะเชื่อ เพราะว่าดูแล้วไม่มีเหตุจูงใจที่เขาอยากจะตายเลย แต่เพื่อนผีก็บอกว่าผลงานอัลบั้มนี้ไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่นัก และมีคนมาคอมเมนต์แย่ๆตั้งเยอะแยะ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุให้เขาอยากจะคิดสั้นก็ได้ พอพระเอกถ่ายรายการเสร็จก็ขึ้นรถกลับไปทันที ระหว่างทางประธานก็บอกให้พระเอกแต่งเพลงแนวรักโรแมนติกบ้าง อย่าอินดี้ให้มากเกินไปนัก เพราะว่าคนเข้าไม่ถึง แต่ผู้จัดการก็บอกว่าพระเอกใช้ชีวิตตัวคนเดียวมาตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี เขาก็คงไม่เข้าใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ เพราะปกติเราต้องใช้อารมณ์และความรู้สึกจริงๆขึ้นมาแต่งเพลง ประธานก็เลยจะให้พระเอกไปออกรายการ We Got Married และเขาก็เริ่มรำคาญไม่อยากจะฟัง ก็เลยสวมหมวกและหน้ากากออกจากรถไปทันที และไปยืนดูข่าวของตัวเอง ก็เห็นคอมเมนต์แย่ๆของชาวเน็ตเต็มไปหมด และดันไปเห็นเด็กนักเรียนกำลังคอมเมนต์เรื่องของเขาพอดี เธอก็คอมเมนต์ขึ้นมาว่าทรมานจริงๆ ที่จะต้องฟังเพลงของอูจู เขาก็แค่คนเคยดัง ตอนนี้มันไม่มีอะไรน่าสนใจอีกแล้ว เขาสมควรไปตายซะ พระเอกก็ก้มอ่านสิ่งที่เธอเขียนอย่างตั้งใจ นักเรียนก็หันมาเจอเขาพอดี เขาก็เปิดใบหน้าให้เธอดู เธอก็ร้องตกใจ อุทานออกมาว่า อุ๊ย ทำไมหล่อจัง และหันมาจะลบคอมเมนต์ แต่พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก แถมยังกดแชร์ให้อีกต่างหาก แต่ก็ทิ้งท้ายไว้ว่า ฉันจะฟ้องเธอแน่ๆ แล้วก็ขึ้นรถเมล์ไปทันที ส่วนนางเอกก็ได้รับสายจากผอ.ยมทูต ต่อว่าที่วันๆคนตายตั้งมากมาย แต่เธอทำไมไม่ได้ดวงวิญญาณกลับมาบ้างเลย เธอก็บอกว่าเธอพยายามมากแล้ว แต่คนตายก็รอดชีวิตไปทุกที ทั้งที่จริง เธอเป็นคนช่วยดวงวิญญาณเหล่านั้นตลอด นางเอกก็เลยต่อรองขอตัวช่วยเป็นสมาร์ทวอชบ้าง จะได้รู้เวลาการตาย แต่ผอ.ก็ให้หาวิญญาณมาให้ได้ซะก่อน ส่วนพระเอกก็เดินมาเรื่อยๆ จนหลงทางมาแถวบ้านของนางเอก ระหว่างนั้นนางเอกก็เล่นเปียโน เขาได้ยินก็เลยเดินตามหา และเข้าไปในบ้านของนางเอก แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่เลย เขาก็เลยมาที่เปียโน จึงได้เห็นซีดีเพลงของตัวเอง ก็เลยนั่งลงเล่นเปียโนสักหน่อย แต่นางเอกก็ต้องตกใจเมื่อเขาถอดหมวกออก ถึงได้รู้ว่านี่มันคือพระเอก ผู้ชายที่เธอหลงรักมาตั้งนานแล้ว เขาก็เล่นเปียโนอย่างไพเราะ นางเอกก็ดูมีความสุขมากๆ แต่เขากลับพูดขึ้นมาว่า ฉันอยากตาย นางเอกตกใจ และเอื้อมมือจะไปสัมผัสเหงื่อที่ใบหน้าของเขา แต่เขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง แล้วก็ตกใจวิ่งหนีออกไปทันที โดยมีหมาน้อยวิ่งตามเขาไปด้วยวันต่อมานางเอกก็บอกกับเพื่อนผีว่าพระเอกนั้นคิดสั้นจริงๆด้วย เพื่อนก็เลยชวนเธอไปตามติดชีวิตเขาเอาไว้ นางเอกก็เลยโทรไปโกหกผอ.ว่าป่วย หลังจากนั้นพวกเธอก็ตามไปเฝ้าดูแลพฤติกรรมของพระเอก และเพิ่งรู้ว่าเขามีตารางชีวิตที่เป๊ะมาก กินแต่อาหารดีๆ ไม่มีจังฟู้ด ของหวานไม่ต้องพูดถึง เขาทิ้งลงถังขยะทันทีและยังบอกให้ผู้จัดการสั่งฟ้องคนที่มาคอมเมนต์แย่ๆให้หมด ซึ่งนางเอกกับเพื่อนก็ต่างดีใจที่เขาเข้มแข็งกว่าที่คิด แถมยังได้เห็นแผ่นหลังอันเย้ายวนระหว่างที่เขาจะไปอาบน้ำ แต่ก็ต้องอดใจเอาไว้ แม้ว่าอยากเห็นให้มากกว่านั้นก็ตาม แล้วทั้งคู่ก็คิดกันว่าพระเอกใช้ชีวิตได้คลีนมาก แม้แต่หนังโป๊ก็ยังไม่เคยเห็นว่าดูเลย แล้วเขาอยากจะตายได้ยังไงกัน นางเอกก็เลยคิดว่าเขาอาจจะใช้ยาหรือเปล่าก็เลยเปิดแขนเสื้อกะจะหาดูรอยเข็มฉีดยา แต่ก็ต้องเจอกับสร้อยเครื่องราง เพื่อสุขภาพเต็มไม้เต็มมือไปหมด จากนั้นเขาก็ไปอัดเพลงใหม่ แต่ประธานก็บังคับให้เขา featuring กับนักร้องสาวสวย และเขาก็ไม่ค่อยพอใจ นึกอยากจะเลิกร้องเพลงก็เลิกเดี๋ยวนั้น แล้วประธานก็พูดจาไม่เข้าหูเรื่องเพลงที่เขาเพิ่งอัดลงไป เขาก็ไม่รอช้า ลบไฟล์นั้นทิ้งทันที ระหว่างนั้นสองสาวก็ standby รอที่บ้านพระเอกเรียบร้อยแล้ว พอพระเอกกลับมาที่บ้าน เขาก็คุยโทรศัพท์กับคุณหมอสาวสวยที่เป็นเพื่อนสนิทของเขา เธอให้คำปรึกษาเรื่องที่เขานอนไม่หลับ และให้คำแนะนำให้หาคนมาอยู่เป็นเพื่อน หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงไว้สักตัวก็ได้ เขาก็ดูไม่ใส่ใจสักเท่าไหร่นัก พอวางสายไปเขาก็เอายานอนหลับขึ้นมา นางเอกเห็นก็ต้องตกใจ พอเขาเทออกมาเต็มมือไปหมด แต่เขาก็เปลี่ยนใจกินเข้าไปแค่เม็ดเดียว พอเขาเดินกลับไป นางเอกก็ปัดกระปุกยาจนตกพื้น เขาหันมาดูด้วยความตกใจ เพราะยิ่งหวั่นหวั่นใจเรื่องผีอยู่ เขาก็เลยรีบคว้าตุ๊กตาไปนอนกอดแก้เหงา วันต่อมาพระเอกก็ดันเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทั้งตื่นสายไม่ยอมไปออกกำลังกาย กินบะหมี่สำเร็จรูป กินขนมหวานอย่างอร็ดอร่อย และสั่งให้ถอนฟ้องชาวเน็ตที่มาคอมเมนต์แย่ๆ เพราะเขาจะพาไปทำงานอาสาสมัครเพื่อเป็นการไถ่โทษ แล้วก็พูดขอบคุณผู้จัดการ ทั้งที่คำนี้ไม่เคยออกมาจากปากเขาเลย จนผู้จัดการถึงกับน้ำตารื้น นางเอกก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น และคิดว่านี่คงเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างหรือเปล่า ต่อมาผอ.ก็เรียกนางเอกมาคุย และสั่งให้เลิกยุ่งกับพระเอกซะ แต่เธอก็บอกว่าเขาจะต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว ก็จะไม่ได้เห็นหน้าเขาอีก แค่เธอขอดูเขาอยู่เฉยๆ แต่ผอ.ก็ว่าทำไมไม่ไปทำหน้าที่รับดวงวิญญาณ แต่เธอก็บอกว่าเขาคงอยากจะตายแล้ว เพราะว่าตอนนี้ทำตัวแปลกๆ และถ้าเขาตาย เธอจะขอเป็นคนนำดวงวิญญาณเขาไปเอง แต่ผอ.ก็กลัวว่าเธอจะทำล้มเหลว เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ขึ้นไปในปีนี้ เขาก็จะมีชีวิตอยู่ได้อีกนาน เธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผอ.ต้องส่งพระเอกไปด้วย เพียงเพราะว่าคนข้างบนต้องการตัวเขาเองนั่นเหรอ ไม่สงสารเขาบ้างหรือไง แต่ผอ.ก็สงสัยว่าทำไมเธอต้องไปยุ่งกับพระเอกด้วย เธอก็บอกว่าหลังความตายของเธอ เธอจำเขาได้แค่คนเดียวผอ.ก็เลยเตือนว่าการที่คนตายไปยุ่งกับคนเป็น มันมักจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ ผอ.ก็เลยสั่งให้เลิกยุ่งกับเขาซะ จนในคืนนั้น พระเอกก็ออกไปวิ่ง และไปที่บ้านของนางเอกอีกครั้ง แล้วเขาก็ขโมยหมาน้อย แล้วก็รีบวิ่งออกไปทันที นางเอกก็เห็นเขาพอดี และคิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะต้องตายแล้วแน่ๆ เธอรีบวิ่งตามเขาไป และระหว่างทางที่เขาวิ่งไปกลางถนน ก็มีคนเมาแล้วขับรถพุ่งตรงมาที่พระเอก นางเอกเห็นเหตุการณ์เข้า จึงเข้าไปผลักเขาให้พ้นทางรถไปก่อน แล้วรถคันนั้นก็เสียหลักไปชนกับข้างทาง ระหว่างนั้นหัวหน้ายมทูตก็ได้รับข้อความให้ไปส่งดวงวิญญาณของพระเอก แล้วเขาก็รับดวงวิญญาณขึ้นรถไปทันที จนวันต่อมาผอ.ก็รับเรื่องจากเบื้องบนว่าดวงวิญญาณที่ส่งไปนั้นมันไม่ใช่ของพระเอก และผอ.ก็รู้ว่ามันต้องเป็นฝีมือของนางเอกแน่ๆ เขาก็ไปต่อว่านางเอกที่ไปยุ่งกับชีวิตคน ควรปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตามากกว่า และเคยบอกไปแล้วว่าการที่ยมทูตช่วยชีวิตคนมันเป็นเรื่องเหลวไหล แต่เธอก็บอกว่านั่นคือสิ่งเดียวที่เธอจะทำเพื่อเขาได้ และผอ.ก็ตัดสินใจไล่เธอออกจากการเป็นยมทูต แล้วก็บอกว่าการช่วยชีวิตคนหรือการฆ่าคนนั้นมันไม่ใช่เรื่องของยมทูต มันเป็นเรื่องของคน จากนั้นนางเอกก็ได้รับความช่วยเหลือจากผอ.และเขายังให้สมาร์ทวอทช์กับเธอเพื่อที่จะได้รู้ตำแหน่งและเวลาการตายของพระเอก แล้วให้นางเอกกลับไปอยู่ใกล้กับคนที่เธอรัก และถ้าเขามีชีวิตผ่านพ้นช่วงหิมะแรกไปได้ แปลว่าเขานั้นจะอยู่รอดปลอดภัย แล้วเธอก็แต่งตัวด้วยชุดนักศึกษา ปั่นจักรยานออกไป เธอไปรอเขาและตั้งใจกระโดดใส่หน้ารถของพระเอก จนตัวลอยกระเด็นลงไปที่พื้น คล้ายกับเหตุการณ์เมื่อเจ็ดปีก่อน และในมือของเธอนั้นก็มีดาวเจ็ดดวงปรากฏขึ้น แล้วเธอก็นึกถึงคำเตือนผอ.ว่าห้ามทำตามความปรารถนาทั้งเจ็ดข้อที่เธออยากจะทำร่วมกับพระเอก และอย่าให้อะไรมารั้งตัวเธอเอาไว้ได้ ไม่เช่นนั้นมันจะจบลงเช่นเดิม แล้วพระเอกก็ลงมาดูอาการของเธอเมื่อเธอถูกนำส่งโรงพยาบาล ก็พบว่าตัวเองนั้นเป็นเหมือนมนุษย์อีกครั้ง เธอรีบออกจากโรงพยาบาลไปตามหาพระเอก เพราะต้องปกป้องเขาไม่ให้ตายก่อนวันหิมะแรกตก และสมาร์ทวอทช์ก็เตือนว่าพระเอกกำลังจะตาย เธอรีบไปที่งานคอนเสิร์ต แล้ววิ่งขึ้นไปผลักเขาจนล้มทับกัน แต่มันเป็นรายการสด ผู้คนจึงเห็นเธอผ่านทีวีกันทั้งหมด และผอ.ก็บอกกับเบื้องบนว่าคนที่ช่วยชีวิตพระเอกก็อาจจะเป็นคนฆ่าพระเอกได้เช่นกัน ยังไงพระเอกก็จะได้ขึ้นไปก่อนหิมะแรกแน่นอน แต่ในระหว่างนั้นหลอดไฟก็กำลังจะร่วงลงมา นางเอกพยายามปกป้องเขาเอาไว้ แต่เขาก็เห็นถึงอันตรายตรงหน้า จึงพลิกตัวปกป้องเธอเช่นกัน และดาวในมือของนางเอกก็เลือนหายไปหนึ่งดวง เพราะว่าเธอนั้นดันทำตามความปรารถนาสำเร็จ หลังจากเกิดเรื่องราววุ่นวาย เธอก็โดนลากตัวออกไป พระเอกก็สั่งให้ผู้จัดการฟ้องเธอด้วยที่มาก่อความวุ่นวาย แต่ผู้จัดการก็บอกให้อภัยเธอไปเถอะ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมันทำให้คำค้นชื่อของเขาฮิตติดกระแสขึ้นมาอีกครั้ง และแนะนำกับเขาเรื่องการแต่งเพลงรัก ว่าอยากให้เขาคบกับผู้หญิงสักคนหนึ่ง เพื่อมันจะช่วยให้เขาได้แต่งเพลงได้ จากนั้นนางเอกก็โดนจับมาที่โรงพัก แต่พระเอกก็ไม่เอาเรื่องกับเธอ และขอให้เธอไปทำอาสาสมัครกับเขาแทน พอดีกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เป็นคนช่วยเธอมารับเธอกลับไปที่บ้านของเขาก่อน แล้วเขาก็บอกว่าหน้าเธอคุ้นๆ เหมือนเคยเจอเธอมาก่อนหน้านี้ แต่เขากลับคิดว่ามันคงไม่น่าเป็นไปได้ นางเอกเลยรีบตอบว่าใช่ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก วันต่อมา พระเอกไปทำงานอาสาสมัครกับพวกชาวเน็ตที่คอมเมนต์ด่าเขารวมถึงนางเอกด้วย จนเขากำลังจะกลับ นางเอกก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนว่าพระเอกกำลังจะเกิดอันตรายถึงชีวิต เธออยากจะช่วยเขาแทบแย่ แต่ก็ตามเขาไปไม่ทัน ระหว่างนั้นเพื่อนผีสาวของเธอก็มาหา และคิดแผนกันว่าให้ผีสาวไปขโมยชุดจากช่างแต่งหน้าของพระเอกแล้วให้นางเอกปลอมตัวขึ้นรถไป เพื่อช่วยเขารอดพ้นจากอันตราย ซึ่งผู้จัดการก็หลับในระหว่างขับรถจนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุ แต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ต่อมานางเอกก็ต้องแต่งหน้าให้กับเขาในเมื่อปลอมตัวเป็นช่างแต่งหน้าแล้ว แต่หน้าที่แต่งออกมากลับกลายทำให้เขาเป็นผีไปซะอย่างนั้น เธอก็เลยโดนจับได้และพยายามอธิบายให้ฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ก็แน่นอนว่าเขาไม่เชื่อเธออยู่แล้ว หลังจากนั้นผีสาวก็มาเปิดประตูบ้านพระเอกให้กับนางเอกเข้าไปในบ้าน เธอเลยเข้าไปเอายานอนหลับเททิ้งลงชักโครกไปก่อนเลย สักพักพระเอกก็กลับมาที่บ้าน นางเอกก็รีบไปแอบใต้เปียโน ส่วนพระเอกก็เห็นข้อความที่กระจกว่าฉันจะปกป้องคุณและรักคุณตลอดไป ระหว่างนั้นเจ้าหมาน้อยก็มาหานางเอกด้วยความชินกลิ่นของเจ้าของ จนหัวเธอไปโดนเปียโนจนเกิดเสียงดัง พระเอกก็ลงมาดูแต่ก็ไม่เจอใครแล้ว และไปดูที่กล้องวงจรปิดก็เห็นว่านางเอกอุ้มหมาเขาหนีไปด้วยแล้ว แล้วเธอก็มาเจอกับกลุ่มเด็กๆที่เล่นกันอยู่ เธอจำเด็กหญิงที่เธอปล่อยดวงวิญญาณไป เด็กหญิงก็จำได้และกลัวว่าเธอจะมาเอาตัวไปอีก นางเอกก็ส่ายหัวแล้วยิ้ม ส่วนพระเอกก็มาตามหานางเอกจนเจอ เพราะเห็นหมาน้อยอยู่หน้าบ้าน เขาลงไปดูก็ได้ยินเสียงเปียโน เพลงของเขาที่นางเอกกำลังเล่นอยู่ เขาจึงพูดออกมาว่า เธอเล่นเพลงในอัลบั้มแรกของเขาได้ แสดงว่าเธอเป็นแฟนคลับของเขาจริงๆเธอก็หันมาตกใจ แล้วเขาก็สงสัยว่าเธอมาขโมยหมาในบ้านของเขาได้ยังไง เธอเลยย้อนถามว่าเขาต่างหากที่เป็นคนขโมยหมาไป เขายิ่งสงสัยว่านางเอกตามติดชีวิตเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอเลยบอกว่าปีนี้เขาจะโชคร้าย และเขาเคยช่วยชีวิตเธอเอาไว้ เธอเลยจะยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขาบ้าง ขอแค่ให้เธอดูแลเขาก่อนหิมะแรกจะตกลงมา พระเอกก็เลยนึกถึงคำผู้จัดการที่ให้เขาออกเดทกับสาวสักคนเขาก็เลยเปลี่ยนใจให้เธอตามดูแลเขาดีกว่า นางเอกก็ดีใจมาก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะโชคดีแบบนี้ วันต่อมาเธอก็แต่งตัวสวยไปกับพระเอก และเขาจะพาเธอไปออกเดทกัน เธอทั้งตกใจและดีใจที่จะไปออกเดทกับเขา และเขาก็พาเธอไปสวนสนุกตามที่เธออยากไป และชีวิตที่สงบสุขของเขาก็ต้องจบลงเมื่อได้เล่นเครื่องเล่นอันน่าหวาดเสียว แต่นางเอกก็พาเขาไปเล่นเครื่องเล่นมุ้งมิ้งผ่อนคลายอารมณ์กันบ้างและเธอก็ถอดแว่นกันแดดออกให้ แล้วโลกของเขาก็เหมือนจะสดใสขึ้นมา เมื่อได้อยู่เคียงข้างกับนางเอก แต่แฟลชของกล้องถ่ายรูปก็ทำให้เขาตกใจ จนมือไปโดนกับนางเอกเขา แต่เขาก็เขินจนรีบเอามือออก แต่ในใจของเขาก็รู้สึกดีไม่น้อย ก็เลยเอามือไปจับเธออย่างตั้งใจอีกครั้ง และมองหน้ากันด้วยความรู้สึกบางอย่าง ตอนนี้เหมือนพระเอกกำลังหัวใจเต้นแรงเพราะว่านางเอกและดาวในมือของนางเอกก็เลือนหายไปหนึ่งดวง เพราะว่าเธอนั้นดันทำตามความปรารถนาสำเร็จ หลังจากนั้นพระเอกก็เริ่มแต่งเพลงแนวรักโรแมนติกและดูเหมือนว่าจะเข้าถึงอารมณ์มากขึ้นจนวันต่อมาเธอพาเขาไปกินอาหารมื้อใหญ่เธอสวาปามอาหารจนเลอะเทอะไปหมดและจะถ่ายรูปคู่กับเขาและเขาก็สั่งให้ลบทันทีเพราะว่ากลัวจะเป็นข่าวและเอาทิชชู่เช็ดปากให้เธอแล้วก็โยนมันทิ้งแต่เธอก็ขอเก็บมันไว้เพราะว่าของที่ผ่านมือเขาแล้วมันมีค่าทุกอย่างจากนั้นก็พากันไปเล่นเกมคีบตุ๊กตาพระเอกก็ตั้งใจจะคีบให้กับเธอแต่เธอก็ดันได้รับข้อความแจ้งเตือนอันตรายที่จะเกิดกับเขาอีกแล้วเธอก็เลยรีบคีบตุ๊กตาให้กับเขาแล้วออกจากตรงนั้นไปทันทีแต่แค่แป๊บเดียวป้ายโฆษณาก็ตกลงมาต่อหน้าต่อตาหัวหน้ายมทูตก็เห็นว่านางเอกเป็นคนช่วยเขาไว้แล้วไปถามกับผอ.ว่าทำไมถึงช่วยนางเอกตอนนี้หัวใจของพระเอกเต้นแรงเพราะว่าเธอแล้วรู้ไหมและสงสัยว่าจะส่งนางเอกกลับไปทำไมแต่ผอ.ก็บอกว่าไม่รู้เหรอว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์มันน่าขบขันขนาดไหนเราก็ไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจนกว่าเรื่องมันจะจบหรอกนะก่อนหิมะแรกเดี๋ยวก็รู้กันเองว่าพวกเขาจะได้คู่กันหรือไม่หลังจากนั้นพระเอกก็สอนนางเอกเล่นเปียโนและมือของพวกเขาก็ได้สัมผัสกันตอนนี้หัวใจของพระเอกก็เริ่มเต้นแรงขึ้นมาอีกแล้วนางเอกก็รู้สึกเขินจนขอตัวกลับก่อนแต่จู่ๆข้าวของในบ้านก็ตกหล่นพระเอกก็ตกใจจับมือเธอเอาไว้และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นฝีมือแม่ผีสาวที่สร้างบรรยากาศให้กับพระเอกนางเอกและดับไฟทุกดวงจนพระเอกตกใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้พระเอกที่แสนเย็นชาก็เริ่มหวั่นไหวไปกับนางเอกซะแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้นรอติดตามตอนต่อไปกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ